สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ sportpool และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลางสัปดาห์วันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับเมื่อวานนี้ทัศนะอยู่ในแดนลบนะครับ ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยเฉพาะรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ยังมีลงสนามกันทั้งหมด แปด คู่ วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ หนึ่ง คู่นะครับที่น่าสนใจก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ MM88NEW ทางเลือกที่ตอบโจทย์มีความครบครันทุกอย่างนะครับ สามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลา เรื่องการเงินปลอดภัยมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ท่าน อีกช่องทางนะครับตอนนี้ที่อยากฝากเอาไว้ให้ติดตามคือเพจ of Spinoza นะครับ เอ โอ เอฟ ขีด สปิโนซ่าภาษาไทย ซึ่งที่นี่ครับจะมีทั้งบทความข่าวสาร รวมถึงบทวิเคราะห์ครับฟุตบอลทั่วโลก แจกกันให้ฟรีตลอดเวลานะครับ ก็เป็นครอบครัวเดียวกันกับเราที่ MM88NEW กันได้ และอีกช่องทางคือช่องบอลเต็งแปดแปด Official บน YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับหนึ่งคู่ของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปกันที่กรุงลอนดอนนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเชลซีเปิดบ้านพบกับมัลโมเชลซีแชมป์เก่ารายการนี้นะครับผลงานช่วงหลังเห็นชัดเจนนะครับว่าฟอร์มตกลงไปแม้พวกเขาจะเก็บผลลัพธ์ชัยชนะได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทรงบอลการเล่นแท็กติก สามสี่สาม หรือว่า สามห้าสอง เนี่ยเริ่มไม่สามารถปั้นเกมลุกได้แล้วก็การจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากมากขึ้นนะครับวันนี้ครับมีข่าวนะครับว่าทางโทมัสทูเคิลเนี่ยจะพักแกนหลักอย่างโรเมรูลูกากูไว้แล้วก็ใช้เมสันเมาส์คริสเตียนปูลิซิกกับทิโมแวร์เนอร์เนี่ยประสานประสานกองหน้าซึ่งผมมองว่าดูแล้วเนี่ยยังจูนกันไม่ติดครับแล้วก็โอกาสจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างหวังผลลำบากมากขึ้นวันนี้ครับเจอกับทางมัลโม่นะครับซึ่งเกรดบอลศักยภาพปัจจัยทุกอย่างถือว่าเป็นรองบานเบิร์ดนะครับแล้วก็สถานะเนี่ยเป็นทีมแจกแต้มประจำกลุ่มนี้นะครับแต่ผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยมัลโม่มาเยือนแบบเล่นรู้ตัวเองนะครับรัดกลุ่มรอโต้เต็มสูบนะครับแล้วก็เล่นแบบไร้ความกดดันในยามที่เชลซีครับมีโปรแกรมเตะค่อนข้างที่ยิบนะครับนักเตะเนี่ยสภาพร่างกายอ่อนล้าแล้วก็เกมลุกเนี่ยขาดความดุดันอย่างที่เรียนไปดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายครับแพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้เชลซีนะครับเป็นต่อที่ สองจุดห้า คู่นี้ครับกัดฟันเชียร์บอลรองนะครับมองว่ามัลโม่ครับเล่นง่ายกว่าแท็กติกเข้าทางแล้วก็เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยมีแรงฮึดสู้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้เละเทะแบบหมดสภาพกับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางมัลโม่นะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ